เอาละครับเรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในรายการโภชนะบำบัดนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าในรายการนี้คุณจะได้พบกับนวัตกรรมผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับสำหรับสุภาพสตรีท่านใดที่วันนี้มีปัญหาเรื่องของน้ำหนักเกินหรือว่ารูปร่างที่ไม่ได้สัดส่วนนะครับลองดูนะครับว่านวัตกรรมเอนไซม์สับปะรดนั้นจะสามารถช่วยคุณได้อย่างไรบ้างนะครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญอีกหนึ่งท่านนะครับซึ่งจะมาแบ่งปันประสบการณ์ในการใช้เอนไซม์ตัวนี้แล้วทำให้คุณภาพชีวิตของเธอนั้นดีขึ้นนะครับรายการโภชนะบำบัดขอต้อนรับคุณมนสิชาสุขสว่างหรือคุณแพทครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เมื่อสักครู่นี้ผมได้มีการเกริ่นไปแล้วว่าในรายการของเราเนี่ยนะครับเป็นเอนไซม์สับปะรดถามคุณแพทก่อนเลยดีกว่านะครับว่าเคยได้ยินผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักที่ทำมาจากเอนไซม์สับปะรดก่อนหน้านี้ไหมครับ
ต้องบอกคุณยิ้มเลยว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยได้ยินเลยนะคะว่าเอนไซม์สับปะรดเนี่ยสามารถลดน้ำหนักได้ เคยได้ยินแต่ว่าสับปะรดเนี่ยมีส่วนช่วยในการควบคุมน้ำหนัก แต่ว่าถ้าเกิดว่าให้ทานทั้งลูกเนี่ยคงไม่ไหวอะค่ะ
ไม่ไหวนะครับเพราะว่าคุณจะได้ของแถมเป็นเรื่องของน้ำตาลด้วยกินไปกินมาน้ำหนักขึ้นอีกแต่ด้วยนวัตกรรมนะครับของผู้ผลิตเอนไซม์สับปะรด
ใช่
Natural Fiber กล่องนี้นะครับทำให้สามารถเราสกัดเฉพาะส่วนที่สำคัญจากแกนสับปะรดเนี่ยมาเป็น วัตถุดิบในการที่ทำให้คุณนั้นลดน้ำหนักได้นะครับถามคุณแพทก่อนดีกว่าว่าปัจจุบันนี้ทำงานอยู่ในแวดวงหรือวงการไหนครับ
ก็แพทเป็นคนที่ดูแลการตลาดให้กับผลิตภัณฑ์กอล์ฟอยู่ในวงการกีฬานะคะ
อืม
ใช่ทีนี้มันจะสำคัญมากเพราะว่าแพทต้องพบลูกค้าเกือบทุกวัน
เอ๊ะถ้าเกิดว่าเป็นคนที่อยู่ในวงการกีฬาอยู่แล้วเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องของน้ำหนักเกินหรือว่าทรวดทรงองค์เอวนะครับ
แต่เราก็ยังต้องทำงานออฟฟิศนะคะก็ยังเป็นพนักงานเอกชนที่ยังต้องนั่งโต๊ะอยู่ประจำด้วยเช่นกัน
เลยทำให้ อาจจะ นั่งแล้วไม่ได้บริหารร่างกาย
ไม่ค่อยมีเวลาแน่นอนพนักงานออฟฟิศ
ครับ ปัญหาที่คุณแพทเจอเลยเรื่องของทรวดทรงองค์เอวและอยากจะแก้ปัญหานี่คือตรงไหนครับ
อ่าหน้าท้องค่ะเห็นว่าตัวเล็กๆอย่างเงี้ยก่อนหน้านี้เนี่ยมีหน้าท้องเยอะมาก
มีหน้าท้องเหรอครับ
เพราะว่าเราไม่ได้ออกกำลังกายไงคะมันก็ไปสะสมตามเช่นท้องแขน
อ๋อหย่อนคล้อยอะไรอย่างนี้
ต้นขาใช่แล้วก็หน้าท้อง
ครับพอจะบอกน้ำหนักก่อนที่จะเริ่มทานเอนไซม์สับปะรดกล่องนี้ได้ไหมครับว่าน้ำหนัก
ก็อยู่ที่ห้าสิบขึ้นค่ะแต่ว่าไม่น่าจะเกินไม่เคยเกินห้าสิบห้า
ไม่เกินแค่ห้าสิบห้าดูแล้วก็ไม่น่าจะเป็นคนที่มีน้ำหนักเกิน
ใช่ ใช่ใช่แต่ว่ามันไม่มันไม่กระชับ
อื
ค่ะแล้วก็ง่ายๆเลยคือเขาเรียกว่ามันไม่เป๊ะ
ม อ่าเดี๋ยวนี้ภาษาวัยรุ่นเขาจะเรียกกันว่าเป๊ะนะครับถึงแม้ว่าเราจะมีน้ำหนักที่อยู่ในเกณฑ์ที่เราพึงพอใจแต่บางทีส่วนเกินส่วนยื่นเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่
อืม
firm
ค่ะ
แล้วก็ไม่เป๊ะ
ใช
นะครับแล้วตอน่นั้นยังไงครับถึงได้มาเจอกับเอ่อ Natural Fiber Enzyme สับปะรดกล่องนี้ได้ครับ
ก็พอดีว่ามีเพื่อนกลับมาจากเมืองนอกเราก็คือว่าเฮ้ยคุณน่ะไปอยู่เมืองนอกกลับมาเนี่ยมันควรจะต้องแบบว่ามากขึ้นน้ำหนักมันควรจะต้องมากขึ้นเธอดูแลตัวเองยังไงเพราะว่าอาหารที่เมืองนอกก็รู้ๆอยู่
ครับ เนื้อนมไข่โดยเฉพาะอันนี้ก่อนกลับจากเมืองไหนนะครับตอนนั้นคุณเพื่อนกลับจากที่ไหนครับ
ใช่ ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสโอ้โหเป็นประเทศที่เนื้อนมไข่จริง
ค่ะ ใช่ใช่ไขมันล้วนๆแทบจะทุกมื้อ
ๆอ่า ครับ
ค่ะ
แล้วเพื่อนเป็นยังไงครับกลับมา
เหมือนอยู่ประเทศไทยเลยค่ะหุ่นเธอปกติดีมากกลับกลายเป็นผิวพรรณเพราะว่าอาหารอ่าเพราะว่าอากาศที่นู่นดีไม่เหมือนบ้านเราผิวพรรณเธอก็ดีแล้วหุ่นเธอก็ยังคงสภาพดีอยู่
อืม ครับ ครับ ถ้าคุณแพทพูดอย่างนี้แสดงว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยส่งออกไปยังต่างประเทศและเพื่อนคุณแพทก็เห็นอยู่ที่นู่น
ใช
นะครับแล้วก็ทานกลับมาคุณแพทรู้สึกประหลาดใจว่าปกติแล้วผู้หญิงไทยเวลาไปอยู่เมืองนอกกลับมาเนี่ยจะต้องมีของแถม
่ ใช่ใช่จะเสียหุ่นจะเสียมาเลย
นะครับแต่นี่เหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะ
แล้วถามเขา
ว่าเอ้ยยังไงเพราะว่าเอ้ยอยู่เมืองนอกมาเนี่ยอ่าวิววิทยาศาสตร์วิทยาการอาหารของเมืองนอกเนี่ยนะมันคงจะต้องมียาอะไรที่ทำให้เธอแบบว่าคงสภาพไว้แบบนี้ใช่ไหม
อ่า อ่า
อืมปรากฏว่าบอกว่าเปล่าเลยฉันก็ได้ของไทย import เข้าไป
อ๋อ
ที่นู่นแล้วซึ่งมันเป็นสมุนไพร
ครับ
เราก็เลยแบบสนใจว่าเอ๊ะยังไงแบบว่าเป็นสิ่งที่สกัดมาจากธรรมชาติอะค่ะมันก็เลยไม่มีอะไรน่ากลัว
ครับ ก็คือเจ้าเอนไซม์สับปะรดกล่องสีเหลืองๆที่เห็นอยู่ที่หน้าจอณขณะนี้นั่นเองนะครับ
เอนไซม์สับปะรดเนี่ยเอง ใช่ค่ะ
คุณแพทตอนนั้นหลังจากที่เพื่อนแนะนำแล้วก็เริ่มทดลองใช้เลย
ทันทีบอกว่าเอามาเลยจัดมาให้แพทเลยหนึ่งกล่อง
หนึ่ง <laughs> ตอนนั้นที่ทดลองใช้เนี่ยมั่นใจอะไรครับ
สิ่งที่แพทมั่นใจเลยนะคะก็คือว่าแน่นอนอย่างที่บอกว่าเห็นจากเพื่อนแล้วเนี่ยพอเราได้ได้กล่องแล้วเนี่ยเราก็เห็นว่า สารอาหารของเขาเอนไซม์หรือว่าทุกอย่างในนี้มันเป็นจากธรรมชาติล้วนๆเช่น
ครับ ครับ
vegetable capsule pineapple enzyme
อื ม อ่า
natural fiber form เนี่ยนะคะ
ครับ อืม
ซึ่งมันไม่มีส่วนผสมตัวไหนที่ดูน่ากลัวเลยแพทก็มั่นใจมากที่จะทาน
อืม ครับ นะครับแล้วก็ที่สำคัญเองนะครับที่หลังกล่องเมื่อสักครู่นี้ที่คุณแพทถือไปถือมาเนี่ยผมสังเกตเห็น
อ๋อตรงนี้
โลโก้ของอย.ด้วยนะครับซึ่งในส่วนของอย.เองก็ถือว่าเป็นการรองรับในส่วนของมาตรฐานส่วนผสมที่อยู่ในเกณฑ์ที่ทานเข้าไปแล้วเนี่ยไม่ก่อให้เกิดเอฟเฟกต์หรือว่าอันตรายกับร่างกายนะครับพอทานเข้าไปแล้วเจ้าหน้าท้องที่คุณแพทบอกว่ามันยื่นยื่นเกินเกินออกมาเนี่ย
อืม
เป็นยังไงบ้าง
อืม ก็กระชับขึ้นค่ะ ก็คือว่ามันเหมือนกับว่ามันทำงานกันเป็นระบบตั้งแต่ระบบขับถ่ายพอเราทานเข้าไปเนี่ยเราต้องพอเราทานเข้าไปปุ๊บเนี่ยการขับถ่ายของเราก็ดีขึ้นเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยค่อนข้างจะเขาเรียกอะไรธาตุหนัก อ่าขับถ่ายลำบากนิดนึงแต่พอว่าแต่พอว่าแต่พอได้ลองเข้าไปแล้วเนี่ยการขับถ่ายดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
อ๋อขับถ่ายดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
ทานไปกี่เม็ดกี่แผงกี่วันกี่เดือนครับเจ้าหน้าท้องหรือว่าส่วนที่มันห้อยที่มันย้อยตามที่เราไม่ต้องการเนี่ยเออมันเริ่ม firm เริ่มกระชับเข้าไป
ก็ประมาณห้าวันนะคะ
อืม
ประมาณห้าวันเนี่ยก็จะรู้สึกได้เลยนะคะคือพอเราขับถ่ายเป็นเวลาปุ๊บ ตั้งแต่ ผิวพรรณหรือว่าส่วนเกินที่เรารู้สึกอ่ะมันก็กระชับขึ้นน้ำ
อืม
น้ำที่รู้สึกว่าตัวบวมๆอย่างเงี้ยค่ะมันก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นนะคะ
อ๋อห้าวันเองแล้วตอนนี้คุณแพททานมาทั้งหมดกี่เดือนแล้วครับ
ค่ะ ประมาณเดือนเดียว
ประมาณเดือนเดียว
เกือบเกือบเดือนแล้วค่ะ
ผลลัพธ์ที่ได้นี่
ก็เจ็ดกิโลตอนนี้แพทเหลือประมาณสี่สิบสี่สิบหก
สี่สิบหก
จากห้าสิบสาม
ประมาณเดือนเดียวนี่นะแต่ว่าคุณแพทอาจจะมีการออกกำลังกายเพราะว่างานของเราเนี่ยต้องออกไปพบปะลูกค้าได้กอล์ฟ่
ต้องไดกรอบบ้างใช
ก็ถือว่ามีตัวช่วยในการทำให้น้ำหนักนั้นกลับมาอยู่ในเกณฑ์ที่เราพึงพอใจนะครับและที่สำคัญผมว่าคุณแพทเองเนี่ยไม่ได้
ใช่ค่ะ
worry เรื่องของน้ำหนักเยอะเท่ากับไอ้พวกส่วนเกิน
ความกระชับความ fit firm
นะครับมีคนทักไหมครับว่าไปทำอะไรมาทำไมถึงได้แบบ fit and firm มากขึ้น
มีค่ะมีก็คือไปงานแล้วก็ใส่เสื้อผ้าค่ะรัดรูป
อ่า
ก็ฟิตพอดีตัวเพื่อนๆก็บอกเออดีขึ้นนะหุ่นแบบไปทำอะไรมาทำไมแบบว่าท้องแขนเธอไม่มีเลยเขาก็แบบว่า
ครับ ชุดนี้หรือเปล่าครับที่เวลาไปเจอเพื่อน
อ๋อได้ทุกชุดเลยค่ะ
อ๋อเห็นไหมเขาบอกว่าคนถ้าเกิดว่ามั่นใจนะครับใส่ชุดอะไรก็สวยแต่ถ้าเกิดว่าคนที่มีส่วนเกินส่วนห้อยส่วนย้อยเนี่ยมักจะปกปิด มักจะบังยิ่งบังได้เนี่ยยิ่งดีเลยแต่วันนี้คุณแพทนะครับกล้าที่จะใส่ชุดเดรสลาตรีแบบนี้มานั่งอยู่ในรายการโภชนาการบำบัดเพื่อพิสูจน์ให้คุณผู้ชมเห็นนะครับว่าหลังจากทานเอนไซม์สับปะรด Natural Fiber กล่องนี้เข้าไปแล้วเนี่ยความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับเจ็ดกิโลเนี่ยเราเคยรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์ไหมครับ
มากค่ะคือถ้าเกิดออกกำลังกายยังไงเนี่ยถ้าไม่ได้ตัวนี้ช่วยเข้าไปก็คง
อ่ะเดี๋ยวถือคุณให้คุณผู้ชมเห็นช้าๆนิดนึงครับอ่า
ออกกำลังกายอย่างเดียวก็คงถ้าไม่มีตัวช่วยตัวเอนไซม์สับปะรดอันนี้นะคะแพทว่าคงไม่น่าจะลงถึงอะค่ะเพราะว่าแพทไม่ได้มีเวลามากในการออกกำลังกายด้วย
ครับ ครับอืม อืม ครับ
อันนี้ก็คือง่ายตื่นเช้ามากลัวลืมก็คือทานสองเม็ดกับอาหารมื้อแรกไปเลย
ครับ ครับ
ไม่ไม่ลำบากค่ะ
คือทานพร้อมกับอาหารมื้อแรกเนี่ยจะมีประโยชน์ก็คือหนึ่งป้องกันลืมด้วย แล้วก็สองคือเข้าไปเหมือนไปเตรียมพร้อมในการที่จะย่อยในสิ่งที่เรากินตามเข้าไปเพราะฉะนั้นร่างกายก็จะได้รับปริมาณสารอาหารที่อยู่ในปริมาณที่พอดีพอดีถูกไหมครับเอนไซม์สับปะรดจะช่วยในเรื่องของการย่อยด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
เดือนหนึ่งแล้วผ่านไปตอนนี้น้ำหนักอยู่ในเกณฑ์ที่เราพึงพอใจหรือยังครับ
พอใจแล้วค่ะแต่ว่าก็คือจะต้องเหมือนกับ maintenance มันต่อไป
อ่า
ให้มันให้รูปทรงรูปร่างเนี่ยมันยัง fit and firm อยู่
นะครับ
ค่ะ
ก็ทานต่อไปได้นะครับ เพราะว่าสิ่งนี้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เป็นผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรนะครับ ไม่ใช่ยาลดความอ้วน
อืม
ถ้าเกิดเป็นยาปุ๊บเนี่ยกินเข้าไปอาจจะมีเอฟเฟกต์นะครับ
ไม่น่ากลัว
ตัวนี้ตอนที่คุณแพทเริ่มต้นทานมีเอ่อเอฟเฟกต์อะไรมั้งไหมครับ
ไม่มีเลยค่ะเอฟเฟกต์ก็คือสวยขึ้นดูดีขึ้น
อุ้ย <laughs> เอฟเฟกต์ที่ได้รับก็คือสวยขึ้น ดูดีขึ้น เวลามีคนเดินไปไหนมาไหน แล้วมีคนเข้ามาทักว่าสวยขึ้นนี่ รู้สึกว่ามันเป็นปมด้อยไหมครับ <laughs> ว่าทำไมฉันสวยขึ้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
นั่นน่ะสิ
อ่าแต่ก่อนนี้มีแต่คนทักว่าไปทำอะไรทำไมเหลวๆ แต่เดี๋ยวนี้ดีขึ้นแล้วนะครับเอาล่ะ
ค่ะ
ผมให้คุณแพทฝากถึงคุณผู้ชมดีกว่านะครับสำหรับใครที่อยากจะมีแบบส้นทรงองค์เอวที่ดีเหมือนคุณแพทอยากจะมีผิวที่กระชับ หรือว่าเป๊ะเหมือนคุณแพททำยังไงดีครับ
แพทก็ขอแนะนำเป็นเอนไซม์สับปะรดตัวนี้นะคะ อย่างที่คุณยิมพูดตอนต้นรายการว่าถ้าทานสับปะรดทั้งลูกเนี่ย ทั้งน้ำตาลทั้งอะไรเนี่ย มันก็คงไม่สามารถที่จะทำให้เรารูปร่างดีอย่างนี้ได้นะคะ แล้วเนื่องจากว่ามันเป็นสมุนไพรเป็นธรรมชาติทั้งหมดก็ไม่มีอะไรที่จะน่ากลัวนะคะ ก็ลองลองรับประทานกันดู
ครับผมและสำหรับสิทธิพิเศษในรายการนะครับ วันนี้ คุณผู้ชมจะได้รับไปก็คือราคาพิเศษเลยสำหรับกล่องนี้นะครับ เรามีขนาดพิเศษขนาดใหม่ก็คือ สามสิบ แคปซูลนะครับ ราคาพิเศษเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ พร้อมนะครับ ค่าจัดส่ง หนึ่งร้อย บาททั่วประเทศ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ รีบโทรมายังหมายเลขที่ปรากฏอยู่ที่หน้าจอณขณะนี้นะครับ จับจองสิทธิ์กันไว้ก่อนที่จะหมดสิทธิ์สวยเหมือนคุณแพทนะครับ เอาละวันนี้รายการโภชนะบำบัดต้องขอบคุณคุณแพทนะครับ หรือคุณมนปิชาสุขสว่างที่ให้เกียรติมาร่วมรายการขอบคุณมากครับ